ขอเป็นนายอำเภอ ก็คือเพิร์ทเพิร์ทสวดมนต์อยากเป็นนายอำเภอค่ะ พอดีเกมเกมเนี้ยเพิร์ทได้เป็นแต่ผู้บริสุทธิ์ผู้บริสุทธิ์ แล้วก็มีแต่ฆาตกรแล้วก็ผู้บริสุทธิ์ โอ้หลายครั้งเกิน หลายครั้งเกินไปเพิร์ทก็เลยตัดสินใจขอเอ้ย ขอซะเลย เอ้า ผู้บริสุทธิ์อีกแล้ว มันไม่มี quest เพราะฉะนั้นเราก็แค่หนีกับเก็บตังค์ ไปซื้อของอันใหม่ใหม่ ดูจากสภาพแล้วไม่ ไม่ควรเล่นเลยแฮะเราควรไปทำอย่างอื่น อย่างเช่นเปลี่ยน map ทุกคนขอเปลี่ยน map แล้วนะ อาจจะเจอกันนะไม่ค่อยนาน วันนี้พอดี อยู่บ้านเกือบทั้งวันแต่ก็ไม่ได้ทั้งวันเลยอัดคลิปอาจจะไม่เยอะ ประลองความรู้ D O O R S D O O R S D O O D Draws ดอฟลอสองดอสองดอสองตีโอเคเข้ามาในแมปดอสองดอสองไม่เอา ไม่เอาและ ไม่ตรงหน้าปก ให้ความตรงหน้าปก เพราะฉะนั้น เราควรเขียนจะขับเขียนคำว่า H ดอสาม ดอฟลอสอง ทำไมดอฟลอสองอันนี้มาถึงเป็นแบบเนี้ย มาโหลดกัน เลยดอสองโอ้ทำไมลิฟต์มันขึ้นช้าจังเลยเนี่ย ก็ว่าแหละเขานับเป็นวินาทีเลย เนื่องจากลิฟต์มันเคลื่อนช้ามันพังไง เดี๋ยวบักขยับโอเค มาขยับไม่ได้หายเลย ไม่น่าไว้ใจแล้ว คิดว่าไม่เอาแล้วดีกว่าดอ ดอบ้าบออะไรเนี่ย มันดูแบบ มันเอายากเกินไปอ่ะมันเอาง่ายๆคือมัน มันแบบเพิร์ดไม่ค่อยได้ชินเล่นเกมดอสเลย แต่เพิร์ดชินเล่นเกมอื่นมากกว่าแบบอื่นนะนะ พูดง่ายๆคือแบบอื่น ไม่ใช่ไหม นี่ดิ Listen too delicious ฮะ Grimace Shake Simulator Grimace Shake G นี่ไงหาอยู่พอดีเลย โอเค ขอน้ำขีดเมทเช็คอันหนึ่งครับ เออเออ เราจะลองกิน
O, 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 to są dzieci pewnie ukryte. Czekaj, sprawdzamy, czy są dzieci.
ยอมโดนรถชน โดนรถชน ตุยเย่ อืมอืมอืม